คนตื่นธรรมตื่นกี่โมงเอ็มตัวแทนหมู่บ้านเอาเรื่องนี้มาพูดแบบสองมุมให้ฟังกันเช่นเคยนะครับโหบอกเลยว่ามันมากคือรู้จักหมอเบียร์ใช่ไหมหมอเบียร์คนตื่นธรรมถ้าไม่รู้จักเดี๋ยวเขาก็โถนฟาดนะฟาดหน้าฟาดปากฟาดเขกกระบาลเลยเออก็หมอเบียร์นะครับก็ก็มาพูดเกี่ยวกับเรื่องการดูดวงเรื่องของของนู่นของนี่ที่แบบเป็นมงคลหรืออะไรเงี้ยไปเช่าวันนี้มาเนี่ย
นี่นี่หมอดูนี่สะดุ้งเลยนะตอนนี้หมอหมอดูนี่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 โอ้ตายแล้วนี่หุ่นอย่างนี้อาจารย์ดูสิอันนี้หุ่นพยนต์นะอันนี้ไม่ใช่เขียดนะ
<laughs> เออ อ๋อ
ดูนี่นี่เดี๋ยวจะมองว่าเป็นเขียดนี่หุ่นพยนต์นะฮะ
เออเคลี้ยงลงกระโถนน่ะนะ
เออนี่นะฮะตกลงที่กระโถนหรือถ้วยแมนยูครับเอาแน่ๆนะฮะ
เออเคลี้ยงทิ้งอย่างเดียว กระโถนกระโถนกระโถนเออ
กระโถนนะครับผมก็คิดถ้วยแมนยูเห็นมาตั้งใกล้ๆผม
ต้องเคลี้ยงต้องเคลี้ยง
เออทำไมอาจารย์ถึงต้องมีกระโถนเพราะอะไร
กระโถนมันก็เอาไว้ตีกระบาลน่ะเอาไว้ตีปากเออ
ตีปากใครอาจารย์จะตีปากผมนะ
เออก็ตีปากผู้ปัญญาอ่อนไงมันชอบดูถูกเหยียดหยามแบบนี้เหรอสอนธรรมะ
เออ
ไปดูถูกความเชื่อคนอื่นทำไมทำไมต้องแบบไม่เชื่ออย่าไปลบหลู่นะก็ตีปากก็ให้กูสอนให้มึงเลิกโง่มึงยังไม่เลิกโง่อีกยังพาชาวบ้านโง่ตามมึงไปอีกก็ต้องตีปากสิ
เออ โอ้ตายแล้ว
อ่า
ห้าหมื่นบอกว่าจะเป็นมงคลจะเงินจะไหลมาเทมาหมอเบียร์บอกว่าเอาเงินห้าหมื่นมึงออกไปละ และอะไรที่จะหาเงินมาได้คือตัวมึงไม่ใช่ไอ้ไอ้หุ่นนั้นโอเคแต่สำหรับคนที่ ศรัทธาแล้วแล้วมีกำลังเนาะก็เสียไป และได้กลับมาก็ก็ถือว่าดีอันนี้มองแบบสองมุมนะบางคนคือไปกู้หนี้ยืมสินมาห้าหมื่นเพื่อที่จะได้ห้าหมื่นคืนแล้วได้มากกว่าเดิมแล้วถ้าไม่ได้ขึ้นมาเจ๊งกระบงครับเออเสาไฟฮวงจุ้ยเสาไฟฟ้าอยู่หน้าบ้านต้องเอาไฟเสาไฟไฟฟ้าฟ้าออก เอาออกยังไงก่อน แล้วเอาออกแล้วบ้านคนอื่นมีไฟใช้ไหมเสาไฟหน้าบ้านมี ดีดีเพราะว่ามึงมีไฟใช้ก็จริงของเขาอีกเออเออเออกวาดบ้านห้ามกวาดบ้านตอนกลางคืนแล้วถ้าทำอะไรหกตอนกลางคืนแล้วไม่กวาดมดขึ้นกัด บวมนะครับเออก็จริงของเขานะมันอาจจะเป็นกุศโลบายบางอย่างครับห้ามกวาดบ้านตอนกลางคืนเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าเฮ้ยเดี๋ยวฝุ่นมันจะคุ้งแล้วก็เดี๋ยวจะเป็นเป็นภูมิแพ้อะไรแบบนี้ก็ก็ก็ได้แต่ถ้าเกิดใครเชื่อก็กวาดรีบกวาดตอนกลางวันก็ไม่ผิดอะไรอันนี้แบบมองแบบสองมุมเนาะเออเอาว่าง่ายคนดูดวงถ้าไปเสียตังค์ดูดวงเยอะๆแล้วมันมันต้องแบบไม่มีเงินใช้ปลายเดือนหรืออะไรแบบนี้มนุษย์เงินเดือนอะนะ ก็ไม่ต้องไปดูแม่งมัน ถ้าดูดวงแล้วบอกว่าจะมีคู่ แล้วคู่นี้จะไม่ได้อยู่กันไปตลอดชีวิต ผมมองเหมือนหมอเบียร์นะครับว่าไม่เกี่ยวกับหมอถ้าไม่ใช่เนื้อคู่แต่มึงเข้าใจกัน รักและเป็นห่วงกันมีปัญหาอะไรก็คุยกันเข้าใจและดูแลกันและกันส่งเสริมกันและกันเฮ้ยอยู่กันจนตายนั่นแหละไม่ว่าจะแก่จะเฒ่าหรือจะทำ หน้าตาไม่ดีแล้วอะไรแบบเนี้ยถ้ามันรักกันแล้วมันเข้าใจกันให้เกียรติกัน เป็นพื้นที่ส่วนตัวให้กันรับรองว่าคู่นั้นก็จะอยู่ด้วยกันเสมอครับส่วนใครที่ไปกราบขอพรหรือว่าไปมีของขลังอะไรถ้าไม่ไม่ไม่เหนือบ่าฝ่าแรงหรือแบบไม่ทำให้ตัวเองทุกข์ไม่เสียเงินโดยใช่เหตุและไม่มีเงินกินข้าว ก็ทำต่อไปครับถ้ามีศรัทธาไม่เดือดร้อนตัวเองเนาะเออใครคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงชอบดูดวงไม่ชอบดูดวงชอบมีของขลังหรือเปล่าไหนมาคอมเมนต์กันน่าจะดุเดือดผมว่าดุเดือดอยู่พอสมควรแต่ว่าคิดต่างแต่ไม่ทะเลาะกันนะให้เกียรติกันเข้าใจกันนะครับแล้วก็ สินค้าเข้า เอ็ม พี ได้ครับ ขายเก่ง กินเก่ง เก่งทุกอย่าง ไม่เชื่อลอง เฮ้ อ่ะ ฝากคอมเมนต์กันนะ แล้วก็ฝากกดติดตามช่อง เอ็ม พี ด้วยขอบคุณครับ